สวัสดีครับ ผมปื้มนะครับ ล่าสุดฟรีสไตล์ได้มีการอัปเดตอีเวนต์เข้ามานะครับ ซึ่งมีอีเวนต์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ Draft Event นะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูกันครับ โอเคครับ เราก็เริ่มกันที่เข้าเซิร์ฟเวอร์ก่อนเลยนะครับ หลังจากที่เราเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราจะยังไม่เห็น Draft Event นะครับ Draft Event จะอยู่ทางบริเวณซ้ายนะครับ กรอบสี่เหลี่ยมครับ กดเข้าไปเลย หลังจากที่เรากดเข้าไปนะครับ จะเจอ Draft Event นะครับ อยู่นะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกเข้าไปนะครับ ก็ให้ทำการกด select แล้วก็สร้างตัวได้เลยนะครับ ซึ่งตัวละครที่เราสร้างได้นะครับ จะมีตั้งแต่ Violet นะครับ คาร์บาเนต นาริ แล้วก็ลาซักนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราเลือกตัวที่เราอยากจะสร้างนะครับ ในสี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทางบนซ้ายนะครับ จะมีไอเทมหลังจากสร้างตัวละครนะครับ จะเป็นจำพวก ฟรีสไตล์ การ์ดที่แถมมา แล้วก็ช่อง skill อื่นๆนะครับ ซึ่งผมจะสร้างเป็นคาร์บอเนตนะครับ ก็กด select แล้วก็ตกลงไปเลย เราจะได้มาเป็นตั๋วนะครับ แล้วก็ให้เรากดไปที่สร้างตัวละครเลยครับ ก็สร้างตัวตามปกติเลยครับ ก็ผมจะเล่นเป็น ดี จี นะครับ ก็สามารถปรับได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนสูงหรือ อ่า ไทป์นะครับ โอเคครับ เราได้ตัวละครมาแล้วครับ ก็เข้าเซิร์ฟไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูของที่มันให้มากัน อของจะอยู่ใน ช่องเก็บของนะครับ ทั่วไป ก็จะมีพวกอของตามนี้เลยนะครับ มีของประมาณหนึ่ง ก็ สบายครับ ไม่ต้องหา อ๋อ นี่ทีเด็ดเลย ก็จะเป็นพวกการ์ดที่แทบจะเรียกว่า perfect ได้เลยก็ว่าได้ โอ้โห เล่นมาตั้งนานผมยังไม่เคยมี off card ดีๆแบบนี้ใช้เลยนะครับ ค่อนข้างจะดีนะครับ อืม stat ก็ ปกติครับ ก็มีให้อัพปกติ อ่าแต่มันจะมี quest หรืออยู่นะครับในที่ draft อีกรอบหนึ่งก็คือเป็น quest เอา stat พิเศษนะครับ ซึ่งมันก็ให้ทำไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็แค่เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ แค่นั้นนะครับ เราก็จะได้ของมาทำการ์ดพวกตลับเอาไว้ทำวงใต้เท้านะครับ แล้วก็มี stat พิเศษให้นะครับ ส่วนพวก stat พิเศษก็จะบวกตามนี้นะครับ ส่วนตัวผมว่ามันค่อนข้างดีเลยนะ ก็ไม่ได้แย่ ก็ตัวฟรีได้ขนาดนี้ผมว่ามันก็ดีมากแล้วนะ โอเคครับ เราไปดู motion กันต่อนะครับ อ่า อืม อ่า motion ยิง อ่า เหมือนเดิม เป็นของคาร์บอเนตเลยนะครับ เป็นปกติของคาร์บอเนต อ่า แล้วก็ motion lay เฮ้ยคนไม่ติด โอเค นี่ครับ motion lay แล้วก็ manual layup อ่า ครบ อันนี้ของ ดี จี ปกติ โอเค อ่า จะมี rebound อ่ะ ก็กระโดด อ่า ครับ ส่วนใหญ่ก็ motion ครบนะครับ มาเหมือนกับตัวปกติของมันนะครับ อ๋อ แล้วก็ตัว draft แปลงร่างไม่ได้นะครับ ผมลืมบอกไป โดยรวมๆแล้ว อีเวนต์นี้ผมมองว่าค่อนข้างดีเลยนะ โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าที่ไม่ได้เล่นมานานแล้ว ไอเทมกับการ์ดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมี มันเลยทำให้แบบสู้กับผู้เล่นที่มีการ์ดเนี่ยครับอาจจะยากสักนิดนึง แต่ก็อีเวนต์เนี่ยครับมันก็แค่สร้างตัวละครแล้วเราก็ได้การ์ดมาใช้เลย ซึ่งการ์ดโดยรวมๆผมมองว่าออฟมันดีมากอยู่แล้ว จนแทบไม่ต้องแก้เลยก็ได้นะครับ แต่มันอาจจะไม่ตรงกับสายที่เพื่อนๆเล่นกันนะครับ อย่าง ดี จี ที่ผมสร้างมาเนี่ย การ์ดมันเป็นแบบออกแนวแบบคนที่แบบป้องกันนะครับ แต่ว่าผมเป็นคนชอบเล่นทำแต้ม มันเลยแบบแปลกๆหน่อย ดี จี ตัวนี้มันก็เลยแบบเดินได้ช้าๆ แต่ก็โดยรวมผมชอบนะ แล้วก็มันทำให้ผมได้ลองเล่นตัวละครอย่างนี้ แล้วก็เนี่ยได้มีโอกาสจับตำแหน่ง ดี จี ด้วยครับ เป็นตำแหน่งที่ผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรกด้วยเหมือนกัน แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือในหน้าต่างอีเวนต์สร้างตัวละครเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ มันยังมีอีก แปด ตัวละครนะครับ ที่ยังล็อกไว้อยู่ ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าอีเวนต์เนี่ยอาจจะกลับมาอีก แต่ตอนไหนผมไม่รู้นะ อาจจะต้องรอทางเกมครับ ประกาศมาในเว็บไซต์นะครับ ซึ่งถ้ามันประกาศออกมาเนี่ย ผมก็จะเอามาแจ้งให้ละกันนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของอ่า Draft Event นะฮะ ก็หมดแล้วครับ ไม่มีอะไรแล้ว สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ กดไลค์ให้ผมสักนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ทำคลิปอ่าออกมานะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ดูคลิปนี้จนจบครับ เจอกันครับผม